สวัสดีค่ะ สวัสดียามแลงค่ะพี่น้อง <laughs> ว่าจะเฮ็ดคลิปบ่นะว่าจะเฮ็ดคลิปคุยกันกับแม่กินข้าวกินน้ำบ่นะ ปรากฏว่า เรากินตอนที่เจ้าของหลับค่อยหลับ เพิ่งจะตื่นตอน สี่โมง กว่าๆลุกขึ้นมามาเน้อมาหน้า ออกมาหน้า ว่าจะมาเบิ่งสวนครับเพื่อได้เปิดน้ำใส่โอ้ย้อนแสง นะ พี่สาวเพิ่นปลูกแตงโมค่ะทั้งเทิง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งผัก เพิ่นปลูกไว้ พอได้กินนะคะ พอได้เป็นสวนครัวนี่แหละ โอ้สวนหมกม่วงนะคะพี่น้อง นี่แตงโมปลูกมานี่นะคะ สิมาเลาะเบิ่งป่าบักม่วงสวนบักม่วงก่อน จ้างป้าเพิ่น พี่น้องกัน เอ็น ถากหญ้าไว้ นอนบ่หลับค่ะพี่น้องยามคืน นอนสี่ทุ่มตื่นตีสอง สี่ทุ่มก็บ่แม่นสี่ทุ่มอีหลีเด้ จักว่าจักทุ่มหรอก ขึ้นนอนสี่ทุ่มแต่ว่าหลับจักทุ่ม อ๋อเพิ่นกำลังปล่อยน้ำ ปลูกแล้วก็ปล่อยน้ำ ชีวิตเกษตรกรก็จะประมาณนี้ค่ะ ตัวเราพูนหยอดยา ยากันหนูที่เพิ่น ปลูกแบบเมล็ด อยากลุกมาอยู่ คันว่าช่วงเช้าก็เฮ็ดงานบ้านบ่ทันแล้วนะเขาบ่เข้าที่เข้าทาง ซะมาเริ่มใหม่ ต้องซื้อเครื่องครัวใหม่ล่ะค่ะ บ้านก็ได้ ง่ายสุดก็นะ เครื่องครัวก็บ่ทันได้มี ว่าบ่ว่าบ่มีเสื้อนั้นมาไว้อยู่แม่หม้องนี้สิได้จ้างเขาเจ้าตัดหญ้าแล้วมั้ง หญ้าน้ำเกิดหลายเกิน มาจัดบ้านจัดซองเรา มาตัดเอาเอง ซื้อเครื่องตัดหญ้าจากเครื่องมาตัดหญ้ามุมนี้กันนะ เครื่องนั้น ห่างแล้ว บรรยากาศโอ้ เสียงอีกา กำลังปล่อยน้ำนะ หญ้าน้ำเกิดนี่มีคนปล่อยน้ำใส่ เราดีตัว ตายไปแล้วค่ะพี่น้อง พริกงามๆเด่น แหมผักอีโตมันต้องหดแล้วไว้ตัว บักเขือที่ปลูกไว้ ต้นใหญ่แล้ว ดอกบักม่วง สิหาวิธีเอาดอกเฮ็ดดอกบักม่วงไว้ ผู้ใดหูวิธีเอารักษาดอกบักม่วงนะคะแนะนำเลยเด้อค่ะเด้อแบบบ่ให้แมงลง แบบบ่ให้แมงลงแล้วก็ บ่ได้อัน สปริงเกอร์ก็ต้องมาฝังหลักให้ ผ้ากระเจียวตอนนี้ก็สิเป็นหน้าที่ว่าเราพักต้น หน้าฝนเราก็จังว่าสิโป่งใหม่ ของมาได้มานั่น ถากหญ้า จ้างป้าเพิ่นถากหญ้า เปลี่ยนแล้วค่ะ เปิดเบิ่งน้ำก็นะ น้ำโอ้ยไหล โอ้ยไหลบ่ น้ำไหลบ่ แสดงว่าบ่มีน้ำติ บ่มีน้ำในถัง เปิดน้ำใส่ใส่ เป็นว่าวอีกเหรอ อ้าวน้ำก็ไหลอยู่ อ้าวน้ำก็ล้นมาเนี่ย ใส่ว่าวเปิดว่าวอีกเหรอ อยากจ้างรถมาแทกหญ้าออกเลย หญ้าหกแห้ง มันว่าวน้ำอยู่บนไหน น้ำก็ น้ำก็ไหลอยู่นี่ ได้บอกให้ตัดหญ้าให้เปียลง มันปกไหม ว้าวเขาอยู่ใส่ ปิดไว้สุว้าวเลย สุอัน น้ำก็ไหลจนล้น นี่ต้นบักนาว ตายแล้วหนึ่ง ว้าว เบาคือเก่า แต่ว่าเปิดไว้หลายอัน น้ำไหลไปทางอื่นบ่ โอ้เปิดไว้หลายอัน โอ้โห เจ้าของ ล่าสุด เอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะหั่นโอ้เปียก เล่นน้ำแล้ว โอ้ค่ะพี่น้องขอจัดการเรื่องน้ำก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ หดบักอันนี้กัน บักเขียบักพริกกันนะ เดี๋ยวค่ะ ขออนุญาตจัดการเรื่องน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง ไม่ไหวแล้ว น้องจะไป เปียกของโทรศัพท์บ่ไหวเลยนี่ คลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ วันนี้อย่าลืมส่งกำลังใจให้ทีมงานสาวหน่อยเฮาค่ะ ที่อำเภอคอนสวรรค์นะคะชัยภูมิ คลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยว <laughs> น้ำ น้ำโอ้มันก็ไหลถือต้นนั้นนี่อยู่มันสิปล่อยไปแบบนี้ ขอจัดการเรื่องน้ำก่อนสิเปียกโทรศัพท์ค่ะไปก่อนค่ะไปก่อน